ทุกคนเคยมีความคิดว่าทุกคนนั้นอยากจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไหมครับ ถ้าในชีวิตจริงทุกคนทำไม่ได้ งั้นทำไมเราถึงไม่มาทำในเกมแทนล่ะครับ กับแมปที่มีชื่อว่า Collect All Pets นะฮะ หรือแปลเป็นไทยก็คือจับสัตว์ให้หมด ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าแมปนี้มันจะให้เราทำอะไร เดี๋ยวเราไปรอดูพร้อมกันเลยดีกว่า เข้ามาเป็นอันดับแรกแล้วนะฮะ มันก็จะให้เราเอ่อฟักไข่นะฮะ ฟักเลย กูได้เป็ด <laughs> เป็ดหรือไก่วะ เป็ดเป็ดนะฮะ green duck ฮะ เป็ดสีเขียวนะ จากนั้นนะ เหมือนให้เราทำอะไรก่อน ให้เราเอาเป็ดไปกินไม้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ โหดร้ายเกินไปนะฮะ เนื่องจากไม้มันแข็งเกินไปนะฮะ เราจะให้เป็ดมาแทะแร่นะฮะ อ๋อ เป็ด นี่เป็ดเรานะ แทะไปเป็ด เออ แล้วไง อ่า จากนั้นเราก็รับ quest นะฮะ เราก็ได้มาเป็น เอ่อ หมานะครับ อ่า แล้วไงต่อ โอเค จากนั้นเราก็ใส่หมาแล้ว เฮ้ย เกมนี้มีปุ่มปิดเพลงวะ เฮ้ย มี easy บอ โอเค มาแล้วไงต่อ เราก็รับ เราก็รับไข่แล้วเราก็ฟัก อุ้ย ทุกคนผมได้เป็นไดโนเสาร์จอมขี้โมโหนะฮะ อีแต่โมเดลมันดูน่ารักจังวะ ป้ายประตูมันบอกว่าเราต้องมีสัตว์เลี้ยง สิบห้า ตัวนะครับ เราถึงจะสามารถปลดล็อกโซนต่อไปได้ โอเค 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 เราก็จะรอไปเรื่อยๆนะ ตรงนี้คืออะไรอ่ะ ผมเห็นไข่ที่มันอยู่บนภูเขาอ่ะ โอ้ย เฮ้ย กูได้พอสลัม คือตัวอะไรวะ อันเนี้ย ผมขึ้นยังไงอ่ะ อยากขึ้นอ่ะ ผมอยากขึ้นไม่เอามากเลยอ่ะหนึ่งใจทิก ใจทิก ใจทิก ไอ้ยุบ ยุบ อ่า ขึ้นได้แล้วนะฮะ อ่า เราได้มาเป็นตัวอะไรไม่รู้นะฮะ มันเริ่มที่จะแบบดูแปลกตาไปแล้วนะ แล้วเมื่อกี้กูทำได้ไงวะ เมื่อกี้กูขึ้นไปได้ไงวะเนี่ย กูทำยังไงวะ ช่างแม่งนะฮะ มันบอกว่าเราสามารถรวมสัตว์เลี้ยงกันได้ ไหน ไหนเอ่ย อ๋อ อันนี้ก็คือให้เราเลือกสัตว์เลี้ยงหนึ่งตัวนะฮะ อ่ะ ผมจะเลือกเป็นไดโนเสาร์ โอ้ย ฟิลนะฮะ เอามารวมกัน โอ๊บ ได้เป็นยูนิคอร์น เอ้ย ยูนิคอร์นบวก ยี่สิบ นะฮะ ถือว่าแจ่มแมว ส่วนตรงนี้นะฮะ มันก็มีให้อัปเกรด damage ด้วยนะ อ่ะ อัปเกรด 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 โอเคนะฮะ ตอนนี้ผมก็มีสัตว์เลี้ยงครบ สิบห้า ตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เกินไป สอง ตัวนะฮะ ไม่เป็นไรนะฮะ ขาดเหลือตกพร่องค่อยว่ากันนะฮะ ซึ่งเมื่อกี้กูพูดอะไร กูยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะฮะ ทุกคนอย่าใส่ใจเลยนะ ผมพูดไปเรื่อย ซึ่ง quest ต่อไปนะฮะ มันบอกว่าเราต้องมีสัตว์เลี้ยง สี่สิบ ตัวเลยนะ ผมเห็นอะไรไม่รู้นะครับ ทุกคนอยู่บนภูเขานะ ซึ่งผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าผมจะสามารถ เอ่อ ขึ้นไปได้หรือเปล่า ขอบคุณ โอ๊ย ขอบคุณมากเพื่อน เออ เอ้ย เขาให้เราขึ้น มันคืออะไรวะ น่าจะเป็นไข่ธรรมดา อ่ะ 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 ผมให้เหยียบก็ได้ อ่ะ เออ เหยียบเลยเพื่อน เออ เออ แค่นี้ นี่ นี่ดูเพื่อน นี่ มันทำงี้ได้เพื่อน เนี่ย โอ้ย ลวง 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 อันนี้คือตู้อะไรอ่ะ อ๋อ คือตู้รวม รวม รวมสัตว์เลี้ยง โอ้ เสียตังค์ มา เรามาเปิดสัตว์เลี้ยงดีกว่านะฮะ ตามหาสัตว์เลี้ยงที่หายไปกันดีกว่า กูได้ไก่ อันนี้ได้อะไรอะได้กระต่ายนะฮะ มันรวมได้เลยปะไอ้พวกเนี้ย เฮ้มันใช้ห้าตัวในการรวมนะ เราก็จะรวมไปเลยได้ตัวอะไร ได้เป็นตัวอะไรไม่รู้นะฮะ มันเริ่ม มันเริ่ม มันเริ่มหลุดแล้ว มันเริ่มหลุดกรอบแล้ว Follow me เหรอ อ๋อ เอ้ย เอ้ย ผมโดนเบคอนชวนไป เอ้ย thank you เพื่อน แตง ขับคนเดียววะ กูได้อัลฟาก้านะฮะ ถือว่าก็อัลฟาก้าก็ดีนะ เกมแม่งสังคมแม่งดีเกินว่ะ อ่าล่ะนะทุกคน ทุกคนเรามาดูวัฏจักรของแพะนะฮะ ชีวิตของแพะนะฮะ เกิดมา เฮ้ย มันคือแพะใช่ไหม มันคือแพะที่แกะวะ <laughs> เอาเป็นว่าเรามาลองดูสิ่งมีชีวิตตัวนี้แล้วกันนะฮะ เป็นไง เรียกแบบรวมๆ <laughs> กันความโง่ของตัวเองนะฮะ เรามาเจ้ามาดูสิ่งมีชีวิตตัวนี้กันนะฮะ ว่าวัฏจักรของมันนะฮะ เกิดมาแล้วนะฮะ พืชก็ไม่ได้กิน น้ำก็ไม่ได้กินนะฮะ ไม่มีสิทธิ์เห็นแสงตะวันเลยนะ จริงๆมันเห็นแหละนะฮะ สิ่งเดียวที่มันรู้จักนะฮะ ก็คือการชนคริสตัลให้แตกนะฮะ ใช่ฮะ และผมก็ไม่เคยที่จะคิดให้อาหารมันเลยนะ ผมจะปล่อยให้มันชนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ ใครที่รักสัตว์ก็สงวนนิดนึงนะฮะ เกม แค่เกมนะ แค่เกมนะ เฮ้ย ผมได้เสือดาวนะฮะ เรามาดูเสือดาวดีกว่าไหนวะ อุ้ย น่ารัก <laughs> กูเกลียด กูเกลียดเสียงตัวเองว่ะ ยี่กระแดะใช่น่ารักนะดูดิ โมเดลมันสวยจังวะ ผมว่า ผมว่าผู้ชายชอบเกมนี้แน่นะ ผู้ชายชอบเกมตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักอย่างนี้นะ ผู้หญิงชอบเกมพวกเกมแนวยิงปืนนะฮะ เดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนแล้วนะฮะ เออ โลกมันเปลี่ยนแล้วนะฮะ สวัสดีครับพี่ มีอะไรครับพี่ สวัสดีครับ เย้ เย้ <laughs> เขาเรียกว่ามารยาทนะฮะ ที่ผมทำเมื่อกี้เขาเรียกว่ามารยาทของ Roblox นะฮะ มารยาทของวัยรุ่น วัยรุ่น วัยรุ่นเลโก้นะ <laughs> เอาว่าเดี๋ยวผมมาตามหาไข่ดีกว่านะ ผมไม่ขี้เกียจซื้อแล้วนะฮะ ผมลองวิ่งหาไข่ดูนะ เพื่อ เพื่อมีไข่แถวนี้นะ แต่ผมยังรู้อย่างหนึ่งนะ เนี่ย ไอ้ ไอ้ข้างบนมันคืออะไร อืม มันเป็นสิ่งที่น่าสงสัยนะฮะ แล้วเราก็ทำอะไรกับมันไม่ได้ <coughs> สวัสดีครับพี่ ผมขอซุ่มด้วยคน อุ๊ย ได้กระรอก อันนี้ได้เป็นนกฮูกนะ โอ้ย ผมมีสามสิบตัวแล้วนะฮะ ขาดอีกสิบตัวนะ ผมถึง เอ่อ ประตูต่อไปถึงจะเปิดนะฮะ สวย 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 สมเลย แม่งขาดหนึ่งตัว โอเคนะ ได้เป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่แล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค เหมือนเราก็จะอีโวได้แล้วนะฮะ เป็นระดับ เอ่อ แร ปัง ได้มาเป็นโดฟามิงโก ได้มาเป็นฟามิงโก้นะฮะ โอ้ย ได้มาเป็นโดฟามิงโก ติดเกม เอ้ย ติดวันพีซจัด เหมือนแบบ เอ่อ แข่งทายชื่อสัตว์กับเพื่อนอ่ะ เออ แล้ว แล้วเพื่อน แล้วเพื่อนตอบเป็นเสือ แล้วผมตอบแบบโดฟามิงโกอ่ะ โคตรเท่อ่ะ โก้เหมือนชื่อเลย อะไรวะเนี่ย นี่นะฮะ แฟมิงโก้นะฮะ ฟามิงโก้นะฮะ เออ นกฟามิงโก้นะฮะ เป็นนกที่ขายาวนะฮะ ถามว่าในชีวิตจริงมันเป็นประมาณนี้ไหม ก็ประมาณนี้นะฮะ แต่มันคงไม่น่ารักขนาดนี้นะ ตามันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะ ในชีวิตจริง ใคร เอ่อ สำหรับใครที่อยากเห็นนะว่าหน้าตาจริงๆมันเป็นยังไงนะ เราก็สามารถไปเห็น เราสามารถไปหาได้นะ หาได้ที่ไหนอ่ะ หาได้ที่บ้านผมไง เฮ้ย อย่ามาจริงด้วย กูกลัว โอเค ตอนนี้ขาดอีกตัวเดียวนะฮะ ผมถึงจะปลดล็อกไปดินแดนต่อไปได้แล้วนะ ผมบอกเลยนะว่าในคลิปอ่ะ ผมว่าทุกคนน่าจะเห็นประมาณ เอ่อ สิบนาทีนะฮะ ซึ่งในชีวิตจริงผมล่อไปแล้วนะฮะ ยี่สิบเจ็ดนาทีนะ อยากจะบอกว่า โคตรพ่อโคตรแม่นะ แทะไปเลยลูกพ่อ กินที่มันอร่อยนะ กินแทนข้าวไปเลย ใช่ เพราะกูจะไม่ให้ข้าวมึงเลยสักมื้อ เออ กินคริสตัลไปเลย นั่นแหละ อื้อหือ เป็นไง กรอบกรุบกรอบทั้งนอกทั้งในนะ ข้างนอกแข็งข้างในอาจจะนุ่มก็ได้นะ เพราะว่าทุกคนลองไปหากินดูนะฮะ แต่ผมขอไม่กินแล้วกันนะฮะ หนึ่งคน กูติ๋ม เย้ ได้ ได้ม้านะ เอ้ย กูได้แมวน้ำ อุ้งอุ๋ง ผมปลดล็อกแล้วนะฮะ ดินแดนต่อไป เฮ้ฮะ เรารีบวิ่งไปเก็บไข่กันดีกว่านะ มานี่ สหาย เฮ้ย อาควาไดโนเสาร์ สวยสวยสวย เอางั้นมาเปิดอีก อันนี้เป็นเม่นนะฮะ โอเค โอเค แล้วไอ้ไข่ด้านบนนะ ปึ๊บ ปึ๊บ โป้งได้เป็นยูนิคอร์นนะ โอเค เราไม่ได้วาวแล้วนะฮะ เราเคยได้แล้ว อันนี้ก็ได้เป็น อันนี้เหมือนเราเคยได้แล้วนะ คุ้นๆ เฮ้ย ไข่ระดับ epic เออ นี่ระดับ rare <laughs> เขิน เราเดี๋ยวเรามารวมสัตว์กันดีกว่านะฮะ เมื่อ เพราะว่าเราได้สัตว์เลี้ยงมาเยอะไปเลย โอเค รวมกันเลย ได้เป็นจิ้งจอกนะฮะ ก็ยังดี โอ้ เหมือนเรารวมนี้ได้แล้วนะ เฮ้ย รวมเลย ได้เป็น อุ้ย เชี่ยโมเดลยังสวย งั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ใครที่อยากเล่นเกมโมเดลอนิเมะ Girl ไม่ใช่อนิเมะ Girl ใครที่อยากเล่นเกมอนิเมะ ใครที่อยากเล่นเกมอนิเมะ ใครที่อยากเล่นเกมแล้วมีสัตว์เลี้ยงสวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้นะฮะ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผม ก็ถ้าชอบถ้าดูจบแล้วนะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผม คลิปสนุกๆแบบนี้นะฮะ แมปสนุกๆแบบนี้นะครับ แต่ช่องผมสนุกกว่าแมปแน่นอนนะครับผม กดติดตามด้วยนะ